คลิปนี้ครับเราจะมา unbox แล้วก็ preview Infinix Hot 11S มือถือสายเกมที่ดีที่สุดในเรทราคาไม่เกิน ห้าพัน บาท ส่วนรายละเอียดการ unbox แล้วก็ preview จะมีอะไรบ้างครับ เอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m u l i Up Let's go ก็อื่นเลยนะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมไว้ก่อนว่าณวันที่อัดคลิปอยู่นะครับเจ้าตัว Infinix Hot 11S นะครับยังไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาก่อน โดยจะเปิดตัวจริงๆนะครับในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้เท่านั้นนะครับผมโดยความพิเศษและก็ความน่าสนใจของเจ้าตัว Hot 11S นะครับถามว่ามีอะไรบ้างแน่นอนครับเจ้าตัว Hot 11S ตัวนี้นะครับขึ้นชื่อว่าเป็นซีรีส์มือถือเกมมิ่งที่ดีที่สุดในเรทราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทณขณะนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นมือถือที่ถูกใจสายเกมเลยก็ว่าได้นะครับและเขานะครับยังมาพร้อมกับสโลแกนใหม่นะครับอย่าง Fast and Fun เร็วสุดสนุกเต็มสปีดนะครับที่มาพร้อมกับชิปเซ็ตนะครับ Duo Gaming นะครับอย่างเจ้าตัว MediaTek Helio จี แปดสิบแปด นั่นเอง ซึ่งรายละเอียดจะเป็นไงครับ ก่อนอื่นเรามา unbox กันก่อนเลยนะครับผมสำหรับกล่องนะครับหน้าตาของเจ้าตัวกล่อง Infinix Hot 11S นะครับมองมาจากดาวอังคารนะครับเราก็รู้ว่านี่แหละแบรนด์ Infinix เนื่องจากว่าสีสันของเขานะครับเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆนั่นก็คือกล่องนะครับจะเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็จะมีเขียนว่า Hot 11S นะครับตัวเบอร์เริ่มเทิมเลยนะครับตรงตัวกล่องนะโอเค หน้าตากล่องประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไป unbox กันเลย เปิดออกมานะครับเราก็จะเจอกับตัวเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางพระเอกเอาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าพระเอกของเราเนี่ยจะมาตอนท้ายเสมอนะครับเปิดกล่องออกมานะครับชั้นแรกเราก็จะเจอกับเข็มจิ้มซิมนะครับซึ่งเข็มจิ้มซิมของเขาเนี่ยจะอยู่ในซองเล็กๆนะครับเรียกได้ว่าถ้าไม่สังเกตดีๆเนี่ยอาจจะทำหล่นหายได้นะครับถัดมานะครับเราก็เจอกับคู่มือต่างๆนะครับเรียกได้ว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบอ่านกันมากเลย ซึ่งทาง Infinix เขาเล็งเห็นว่าเฮ้ยคู่มือเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องทำเป็นเล่มหนาๆเรานะครับโดย Infinix เขาทำมาแค่กระดาษแผ่นเดียวครับบอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่ชอบแนวมินิมอลนะครับจริงๆก็ไม่มีใครอ่านสักเท่าไหร่หรอกมั้งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่ถือว่าเป็น signature ของทาง Infinix นั่นก็คือจะเป็นธนบัตรนะครับจากอ่า Infinix นั่นก็จะเขียนว่า Welcome to Joy X Club นั่นเองนะครับซึ่ง Infinix เนี่ยก็จะแถมมาให้ทุกรุ่นเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวธนบัตรแบบนี้นะครับผมและในกล่องครับก็จะแถมมาด้วยกับเคสนะครับเป็นเคสยางแบบซิลิโคนแบบนี้ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นเคสไม่ใช่เคสไก่กาอาราเล่ทั่วๆไปนะครับเคสตัวนี้เนี่ยจะเป็นเคสที่นุ่มนิ่มนะครับส่วนตัวผมชอบมากเลยนะครับการใช้งานจริงๆเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับกันกระเทงกันกระแทกเนี่ยโหดีกว่าเคสพวกแข็งๆทั่วๆไปอีกนะครับผมชอบเคสแบบนุ่มนิ่มมากเลยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มีมาให้ในกล่องนะครับก็จะมีสายชาร์จนะครับที่ยาวประมาณ แปด กิโลเมตรอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับสายชาร์จก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นั่นเองนะครับและมาพร้อมกับอะแดปเตอร์ Fast Charge สิบแปด วัตต์นะครับแถมมาให้ในกล่องครบเลยภายในกล่องก็น่าจะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่พระเอกของเรากันดีกว่าครับสำหรับพระเอกของเรานะครับตัวนี้ก็จะห่อหุ้มด้วยพลาสติกนั่นเองนะครับเขียนว่า Hot 11S นะครับตัวเริ่มเทิมนะครับตรงกลางหน้าจอเลย แกะพลาสติกออกมานะครับเราก็จะเจอกับหน้าตาตัวเครื่องอันหล่อเหลาเอาการนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะซึ่งเรียกได้ว่าการดีไซน์ของเขานะครับไม่เหมือนกับ Infinix รุ่นก่อนๆก็ว่าได้นะครับเพราะว่าการดีไซน์กล้องหลังของเขาเนี่ยแตกต่างออกไป นะครับโดยจะมีถาดฐานรองกล้องหลังของเขาเนี่ยดูมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับย้ำว่ามีขนาดใหญ่ขึ้นแต่ไม่ได้นูนขึ้นนะครับคือมันค่อนข้างที่จะเรียบเนียนมากๆแต่ว่ามีแค่ขนาดที่กว้างขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็จะเป็นการเรียงกล้องหลังที่จะมีตัวเมนหลักเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับชัดเจนเลยนะครับเป็นเลนส์ที่ใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็จะมีปุ่มสแกนลายนิ้วมือครับด้านหลังตัวเครื่องแบบนี้นะครับฝาหลังนะครับตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามสีให้เลือกด้วยกันนะครับสีแรกก็จะเป็นสี Polar Black หรือว่าสีดำนะครับสีถัดมาก็จะเป็นสี Green Wave หรือว่าสีเขียวนั่นก็คือสีนี้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกสีสุดท้ายเนี่ยจะเป็นสี seven degree Purple นั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นสีม่วงเนาะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับสีฝาหลังสีที่เราได้มาจะเป็นสี Green Wave นะครับดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นการไล่เฉดสีนะครับเอาง่ายๆมันก็จะเป็นสีเขียวแล้วก็มีคลื่นนั่นเองนะครับตามชื่อเลยนะครับ Green Wave เนาะแล้วจะมีโลโก้นะครับ Infinix เขียนไว้ตรงหลังตัวเครื่องด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวเครื่องกันดีกว่านะครับด้านล่างของตัวเครื่องเนี่ยเราก็จะเจอกับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า นะครับถัดมาก็จะเป็นรูไมค์นะครับมีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีลำโพงนั่นเองนะครับสำหรับด้านล่างส่วนขวามือเนี่ยเราก็จะเจอกับปุ่ม power หรือปุ่มเปิดปิดนะครับถัดมาเราก็จะเจอกับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงด้านบนจะไม่มีอะไรนะครับเรียบๆไปนะครับส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นถาดใส่ซิมซึ่งตรงนี้ครับจะเป็นแบบ triple slot นะครับสามารถใส่ได้สองซิมการ์ดแล้วก็สามารถเพิ่ม micro เอส ดี card ได้อีกด้วยนั่นเองนะครับผมการดีไซน์หน้าจอครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ punch hole display นะครับการวางตำแหน่งกล้องหน้าเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางตัวเครื่องเลยนะครับการดีไซน์ภายนอกเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่รายละเอียดสเปคภายในกันดีกว่านะครับผมโดยเจ้าตัว Infinix Hot สิบเอ็ด เอส ตัวนี้ครับให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะครับความละเอียดเนี่ยจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอครับเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้ให้มาสูงถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกันต้องยอมรับนะครับว่าในเรทราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทเนี่ยจะหามือถือที่ค่า refresh rate สูงๆแบบนี้เนี่ยก็หาได้ยากแล้วนะครับเอาจริงๆนะบางแบรนด์นะครับยังให้ความละเอียดหน้าจอมาเป็น เอช ดี Plus อยู่เลยซึ่งจุดนี้นะครับอาจจะมองได้ว่าหน้าจอมือถือรุ่นนี้น่าจะคุ้มที่สุดเลยนะครับในเรทราคานี้เพราะว่านอกจากที่จะได้เป็นจอ Full เอช ดี Plus แล้วนะครับยังได้ค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิร์ตซ์แถมจอยังใหญ่มากๆด้วยนะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าแฮปปี้มากๆสำหรับใครที่ชอบแบบความไหลลื่นนะครับเพราะว่าจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์กับ หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยมันต่างกันอยู่พอประมาณเลยนะครับใครที่ชอบความไหลลื่นชอบความ smooth แล้วก็ชอบ feeling การ touch ดีๆเนี่ยบอกได้เลยว่าในเรทราคานี้เจ้าตัว Hot สิบเอ็ด เอส เนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในด้านของการทำงานกันดีกว่านะครับแน่นอนว่ารุ่นนี้จะต้องรันมาด้วย Android สิบเอ็ด ครับครอบทับด้วย เอ็กซ์ โอ เอส นะครับเวอร์ชัน เจ็ดจุดหก จากทาง Infinix นั่นเอง ซี พี ยู ครับตัวนี้เลือกใช้เป็น ซี พี ยู ตัวแรงนะครับอย่าง MediaTek Helio จี แปดสิบแปด Octa Core นะครับซึ่งความพิเศษของ ซี พี ยู ตัวนี้ครับแน่นอนว่าจะเป็น ซี พี ยู ที่เหมาะสำหรับสายเกมมิ่งเลยก็ว่าได้นะครับและตัวนี้ครับยังเป็นชิปเซตที่มาพร้อมกับโหมด Ultra Gaming Dual Processor ด้วยนะครับและมี Hyper Engine Gaming Technology มาช่วยเพื่อให้การเล่นเกมนะครับไหลลื่นแล้วก็เล่นได้อรรถรสมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนอกจากนี้ยังมีอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่เข้ามาช่วยในการเล่นเกมนั่นก็คือ Darling Ultimate เอ ไอ Game Booster โอ้โหเรียกได้ว่าโอ้โหชื่ออลังการงานสร้างผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นการทำงานยังไงแค่รู้ว่าทั้งสามเทคโนโลยีนี้นะครับจะมาช่วยให้เจ้าตัว Infinix Hot สิบเอ็ด เอส ตัวนี้นะครับเล่นเกมได้ไหลลื่นไม่มีสะดุดอย่างแน่นอนนะครับก็ตามสโลแกนเขาอะครับ Fast and Fun นั่นเองนะครับผมมาดูที่เรื่องถัดมาครับกับในด้านของเรื่องกล้องครับโดยตัวนี้เนี่ยจะให้กล้องหลังมาทั้งหมดส สาม ตัวด้วยกันครับเป็นแบบ Triple Camera ตัว main หลักครับตัวนี้จะให้ความละเอียดมาถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดหก นะครับเรียกได้ว่ารูรับแสง หนึ่งจุดหก ใน rate ราคา ห้าพัน บาทเนี่ยเอาง่ายๆก็โอ้โหหาได้ยากมากๆแล้วนะครับแล้วก็ใน rate ราคานี้ส่วนใหญ่นะครับผมมองว่ากล้อง สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเนี่ยน่าจะละเอียดที่สุดแล้วนะครับแต่ว่า Infinix Hot สิบเอ็ด เอส ตัวนี้ครับให้ความละเอียดมาถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลซึ่งถือได้ว่าเป็นความละเอียดที่เยอะมากๆนะครับใน rate ราคานี้นะครับบวกไปด้วยครับกับเลนส์ Depth Sensor นะครับหรือว่าหน้าชัดหลังละลายเนี่ยอีก สอง ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็อีกเลนส์นึงเนี่ยจะเป็น เอ ไอ Camera นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าใครที่ชอบกล้องละเอียดละเอียดแล้วก็มี เอ ไอ Camera เข้ามาช่วยเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนั่นเองนะฮะในด้านของเรื่องกล้องก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าใน rate ราคานี้เนี่ยน่าจะหาได้ยากแล้วนะครับความละเอียดถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลแถมรูรับแสงเนี่ย หนึ่งจุดหก อีกด้วยนะครับ เอฟ หนึ่งจุดหก นะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมส่วนในด้านของแบตเตอรี่ครับตัวนี้เนี่ยให้ความจุแบตเตอรี่มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ด้วยกันนะครับมาพร้อมกับโหมดที่เรียกได้ว่าช่วยให้แบตเนี่ย save ขึ้นมากๆนั่นก็คือโหมด Power Marathon Mode นั่นเองจริงๆเนี่ย ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็ถือว่าแบตอึดมากๆแล้วนะครับแถมตัวนี้ยังมี Power Marathon Mode อีกนะฮะใครที่ชอบมือถือแบตอึดๆใช้งานได้ทั้งวันใช้งานนานๆเนี่ยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับถามว่าตัวนี้เนี่ยมีความสามารถอื่นๆอีกไหมเรียกได้ว่าถ้าจะให้พูดเนี่ยบอกได้เลยว่ายาวแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดนะครับในคลิปพรีวิวแบบจัดเต็มกันดีกว่านะครับสำหรับคลิปพรีวิวเนี่ยอาจจะพูดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับแรมหกกิกนะครับส่วน Storage เนี่ยให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์ด้วยกันส่วนตัวเนี่ยผมก็ยังไม่รู้หรอกว่าเขาจะเปิดตัวมาราคาเท่าไหร่นะครับแต่คาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ราวประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาทประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดว่าเปิดตัวมาราคานี้จริงๆครับโหผมบอกเลยเลยว่าโคตรคุ้มนะครับแล้วก็แบรนด์อื่นๆเนี่ยมีหนาวแน่นอนนะครับด้วยความที่สเปคต่างๆที่เขายัดมาเนี่ยมันเกินตัวแล้วก็เกินราคาของเขาแม่ๆนะครับถ้าเกิดว่ามาในราคา สี่พันเก้าร้อย จริงๆผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวท็อปๆในมือถือที่ราคาไม่เกิน ห้าพัน บาทอย่างแน่นอนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูในด้านของรายละเอียดการวางจำหน่ายแล้วก็วันที่เปิดตัวกันดีกว่านะครับอย่างที่ผมเคยเกริ่นไปนะครับว่าเจ้าตัว Infinix Hot สิบเอ็ด เอส ตัวนี้นะครับจะเปิดตัวจริงๆเนี่ยในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับแต่ว่าจะวางจำหน่ายจริงๆเนี่ยในวันที่ ห้า ตุลาคมนะครับ Exclusive เฉพาะบน Shopee เท่านั้นนะครับย้ำว่าวางจำหน่ายวันที่ ห้า ตุลาคม Exclusive เฉพาะบน Shopee เท่านั้นใครจะไปหาซื้อตามห้างร้านต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าหาได้ยากนะครับต้องซื้อบน Shopee เท่านั้นนะครับผมสำหรับใครนะครับที่คิดว่าเจ้าตัว Infinix Hot สิบเอ็ด เอส ตัวนี้นะครับจะเข้ามาในราคาเท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์ลองทายกันดูได้นะครับส่วนตัวผมมองว่าน่าจะประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาทประมาณนี้นะครับไม่เกินนี้หรอกนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าราคาจะสูงกว่านี้เนี่ยส่วนตัวผมก็รับได้นะเนื่องจากว่าสเปคอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับผมโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการ unbox แล้วก็การพรีวิวเจ้าตัว Infinix Hot สิบเอ็ด เอส นะครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ครับชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมครับอยากจะให้ผมทำคลิปอะไรหรือว่าอยากจะแนะนำติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เช่นกันนะครับผมสามารถดูรายละเอียดต่างๆของเจ้าตัว Infinix Hot สิบเอ็ด เอส ตัวนี้นะครับได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยเช่นกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับและถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูคลิปวิดีโอรีวิวแบบจัดเต็มเจ้าตัว Hot สิบเอ็ด เอส ตัวนี้ก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับสามารถติดตามพวกเราได้ทุกๆช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube ครับ Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ของพวกเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream Only Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกัน